คือต้นสมปรารถนา ที่มีชาวบ้านมาร่วมกันปลูกทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ประมาณ
หลายเยอะแยะ
100-200 คนเนาะที่
300
อ๋อ300ที่วัดอะไรนะคะเนี่ย
ณ วัดปราสาทบ้านจาน
วัดปราสาทบ้านจานอำเภออะไรคะ
สังขะ
อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่ต้นสมปรารถนานี่
ต้นสมปรารถนา
ถ้าเราต้องการสิ่งใดเราก็มาอธิษฐานขอต้นนี้ใช่ไหมคะ อ๋ออธิษฐานขอที่ต้นนี้เราจะได้สมปรารถนาทุกประการอ่ะก็ใครไม่เคยเห็นก็ดูเด้อ
อินเดีย
เป็นมาจากประเทศอินเดีย ตอนนี้ท่านผู้ชม FC เนาะอยากจะได้สิ่งใดก็ให้ท่านผู้ชมอธิษฐานเนาะซึ่งต้นสมปรารถนาต้นนี้ต้นใหญ่มากเนาะค่ะใหญ่มากซึ่งมีชาวบ้านมาร่วมกันปลูกทั้งหมด300กว่าคน ซึ่งเป็นต้นที่ใหญ่มาก ต้นสมปรารถนา FC ท่านใดอยากจะมาขอพรกับต้นสมปรารถนาก็มาได้ที่วัดปราสาทบ้านจานอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์พอดีเรามาเจอคุณพี่ ซึ่งคุณพี่แกเป็นคนที่ให้แนวทางแม่นมากค่ะท่านผู้ชม วันที่2 มกราที่จะถึงนี้ ซึ่งคุณพี่แกก็ได้แนวทางเนาะจ้ะแนวทางมาแทบทุกงวดค่ะ แทบทุกงวดเลย งวดนี้ได้อะไรคะคุณพี่คะบอกท่านผู้ชม FC หน่อยค่ะเนาะเป็นบุญค่ะ เป็นบุญเป็นสะพานบุญให้กับคนที่เขาไม่มีจะกินค่ะ สะพานบุญเราก็ได้บุญไปด้วย คนที่ไม่มีจะกินเขาก็ได้ไปด้วยค่ะ เป็นสะพานบุญให้กับท่านผู้ชมอ่ะหนึ่งค่ะ114ค่ะ146
146
ค่ะ ซึ่งคุณพี่แกจะไม่พูดนะคะ เพราะว่าแกกลัวเคลื่อน ก็คือแกก็จะยกนิ้วให้
พูดไม่ได้ พูดเดี๋ยวเคลื่อน
ค่ะ พูดเดี๋ยวเคลื่อนก็คือ
เขียนก็เขียน เขียน
เขียนก็เขียนไม่ได้นะคะ ก็คือท่านผู้ชมดูที่มือคุณพี่
มันเขียนนะ มันเคลื่อน
146ค่ะ คุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อธิดาพร
ชื่อคุณพี่ธิดาพรค่ะ ซึ่งคุณพี่แกก็อยู่ที่วัดบ้านปราสาทเนาะค่ะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ถ้า FC ท่านใดอยากจะเจอคุณพี่ก็มาได้นะคะ แล้วก็
เอาเป็นแม่บ้านเป็นแม่ครัวนะครับ
ค่ะ
แม่ครัวเนาะแม่บ้านนะครับเนาะ
พอดีเราก็จะได้มานี่เนาะมาขอพรต้นสมปรารถนาเนาะคุณพี่เนาะซึ่งอยู่ที่วัดปราสาทบ้านจานซึ่งเป็นต้นสมปรารถนาที่ใหญ่มาก แล้วปราสาทบ้านจานก็สวยงามมากค่ะอ่ะก็
อ๋อ นางงาม
ก็ท่านผู้ชม FC เนาะ ก็คือท่านคุณพี่แกก็ถูกมาตลอดนะคะ ให้แม่นมาตลอด ป้าโยก็มาถ่ายทำคุณพี่เป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งคุณพี่แกจะไม่ยอมพูดนะคะ ซึ่งท่านก็ได้ยกนิ้วเนาะ 146 เนาะจ้ะท่านผู้ชม 146 เด้อจ้ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมเนาะจ้ะนำไปเป็นแนวทางเนาะ ซึ่งคุณพี่แกก็ประจำอยู่ที่วัดปราสาทบ้านจานเนาะจ้ะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์เนาะ ซึ่งคุณพี่แกก็อยากให้ป้าโยนะจ๊ะมาถ่ายต้นสมปรารถนา มาขอพรจากต้นสมปรารถนา ป้าโยก็เลยมา คุณพี่แกก็เลยบอกว่าแกมีโชคทุกงวดนะจ๊ะ แกมีโชคทุกงวด ซึ่งมาขอพรจากต้นสมปรารถนาที่นี่เนาะจ้ะ ก็สมปรารถนาที่แกมาขอเนาะ ก็คุณพี่แกก็ให้แนวทางเนาะจ้ะท่านผู้ชม ก็วันนี้ให้ท่านผู้ชมนำไปเป็นแนวทางของรัฐบาลไทยเนาะ ในงวดประจำวันที่ 2 มกราคม 2568 เนาะจ้ะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมเนาะ ขอพรจากต้นสมปรารถนา ขอให้สมปรารถนาทุกๆประการเนาะจ้ะ สาธุ สาธุ อ่ะ ป้าโยก็ขอล่ำลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะ สวัสดีค่ะ